สวัสดีค่ะ อาจารย์ก็จะมาสอนเราเรื่องการเตรียมตัวสอบหัวข้อโครงงานหนึ่งที่เราจะได้สอบในอาทิตย์หน้านะคะ ซึ่ง อาจารย์ก็ได้ดูคร่าวๆแล้วแหละว่างานของพวกเราเป็นยังไง ก็รู้สึกว่ายังไม่ละเอียดเท่าไหร่ ก็อยากให้ไปศึกษาข้อมูลมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้ไปหาที่ปรึกษาหลักที่ปรึกษารองให้ดูขอบเขตของเราก่อนเพื่อที่ ในการสอบจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้ในการสอบก็จะมีคะแนนนะคะอยู่ สิบ คะแนนนะคะ ใน สิบ คะแนนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วยความพร้อมนะคะ ความพร้อมก็คือเราอะ ไปศึกษาข้อมูลมาเยอะไหม นะคะ ไปรีวิวข้อมูล ที่มีลักษณะการทำงานแบบเนี้ย มาหรือเปล่า อย่างเช่นระบบของเราเนี่ย คนอื่นเขาก็ทำมาแล้วแหละ แต่เราอะจะดีกว่าเขายังไง เราจะแตกต่างกับเขายังไง เราจะไปช่วยแก้ปัญหาเขายังไงนะ เราต้องมีความพร้อม ต้องไปรู้ข้อมูลของเรา นอกจากในเรื่องของเนื้อหาแล้วนะคะ ความพร้อมอย่างเช่นอาจารย์นัดเวลานี้มาตรงเวลาไหม นะคะ สไลด์ของเราอ่ะพร้อมไหม มีการเตรียมตัวหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่มาแล้วแบบพูดตามตัวอักษรนะคะ ทำสไลด์ก็แบบเอาเอกสาร เอาเอาข้อความไปวางวางวางแล้วให้อาจารย์อ่านตามตัวอักษร อันนี้ก็ไม่เหมาะนะคะ เราจะต้องบรรยายให้มันชัดเจนกระชับใช้คำที่ มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะ มองภาพว่าอาจารย์ไม่รู้เรื่องของงานของเรามาก่อน ทำยังไงก็ได้ให้อาจารย์ทุกท่านเข้าใจงานของเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ในเรื่องอีกห้าคะแนนก็คือความน่าสนใจของหัวข้อของเรา จริงๆแล้วความน่าสนใจก็คือ มันแปลกไหม มันมีประโยชน์กับที่เหล่านั้นจริงๆไหมนะคะ มันแตกต่างกับองค์กรอื่นๆเขายังไง เราต้องไปทำให้มันมีลักษณะเฉพาะ นะคะ ให้มันเด่นกว่าคนอื่น ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุมชนนี้ก็จะดีมาก อย่างเช่นร้านค้าชุมชนเขาไม่เคยมีระบบนี้มาก่อน เราอยากไปช่วยแก้ปัญหาชุมชน อะไรแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของคะแนน สิบ คะแนน อันนี้ก็ จะเป็นคะแนนที่เฉลี่ยจากอาจารย์กรรมการขึ้นสอบทุกคนนะคะ อย่างเช่นอาจารย์วราพรให้แปด สมมติอาจารย์ปณิธานให้สองอย่างเงี้ยหารกันได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะคะแนนประมาณนี้ ก็ไม่เกิน สิบ คะแนนนะคะ ต่อมา ในเรื่องของสไลด์นะคะ ในในเรื่องของการทำสไลด์ก็จะเป็นคะแนนในเรื่องของความพร้อมด้วยนั่นแหละนะคะ สไลด์ของนักศึกษาต้องเป็นยังไง จะต้องเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่เอาข้อความอย่างเช่นประวัติความเป็นมา แบบหนึ่งหน้า เอ สี่ เราเอามาก๊อปวางใส่ PowerPoint มันก็จะเต็มไป เราต้องไปตัดข้อความให้มันชัดเจนกระชับนะคะ มีความกระชับ กระชับ ชัดเจน เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เอาแอนิเมชันออก ไม่ต้องทำเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวนะคะ ทำให้มันเข้าใจดูง่ายๆสะอาดตามากที่สุด ในในสไลด์ก็ควรจะมีภาพประกอบด้วย มีภาพประกอบเป็นตัวอย่าง ให้อาจารย์มองเห็นว่า สมมุติเราทำร้านค้าก็ถ่ายภาพมา นี่ร้านค้าปัจจุบันเขาเขาเป็นหน้าร้านแบบนี้ มีคนมาเกี่ยวข้องมีใครบ้าง อย่างเช่น มีพนักงานมีลูกค้าแล้วก็ถ่ายภาพให้เห็นพนักงานกับลูกค้าของเขานะคะ หรือถ้าเป็นระบบเกี่ยวกับสหกรณ์ก็มีใครอ่ะ ผู้ขายผู้ฝากอะไรแบบนี้นะ มีสมาชิก มีพนักงานอะไรแบบนี้ ก็ถ่ายมาให้หมด นอกจากนั้นไม่ใช่ภาพประกอบแค่สภาพแวดล้อมของเขาอย่างเดียว อาจจะมีภาพประกอบอย่างเช่น รายงานที่เขาออกอยู่ประจำนะให้อาจารย์มองเห็นว่าเขาปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บข้อมูลแบบไหน เขียนใส่กระดาษก็ไปถ่ายกระดาษตัวนั้นอะมาเขาออกใบเสร็จไหม ถ้ามีใบเสร็จก็ถ่ายภาพใบเสร็จที่เขาเก็บรวบรวมมา ก็จะได้เป็นข้อมูลว่า อ๋อ พอเราทำระบบเราอยากจะช่วยให้มันสอดคล้องกับไอ้สิ่งเหล่านั้นของเขานะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของขอบเขตนะคะ ขอบเขตเนี้ยถือว่าเป็นดอกจันไว้เลย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอบเขต ขอบเขตนี้จะเป็นตัวที่มัดมือของเรา ว่าเราจะทำได้จริงๆหรือเปล่า อย่างต่ำเนี่ยต้องเจ็ดขอบเขตนะคะ process หลักของเรา อย่างต่ำต้องเจ็ด process นะคะ ก็อยากให้ไปหาที่ปรึกษาหลักอะเนาะ จะได้เขียนเข้าใจให้ชัดเจนที่สุดนะ แล้วก็ขอบเขตเสร็จแล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในข้อที่ห้า ให้เราระบุไปเลยว่าฮาร์ดแวร์เราใช้อะไร ซอฟต์แวร์เราใช้อะไรนะคะ ก็จะเป็นฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะคะ ฮาร์ดแวร์อย่างเช่น เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แล้วเราต้องพ่วงกับไอ้เครื่องยิงบาร์โค้ดหรือเปล่า ถ้ามีก็ใส่ว่าเครื่องยิงบาร์โค้ดนะคะ ส่วนซอฟต์แวร์ก็คือเราพัฒนาเป็นอะไร ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็นใช้อะไร ใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ใช้โปรแกรมอะไรเขียนล่ะ โปรแกรม Dream หรือว่า My MySQL ในการเชื่อม Database บนเว็บก็เขียนมาด้วย แต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่รันบนเครื่องก็อย่างเช่นใช้ วี บี นะคะ ก็บอกว่า Visual Studio นะคะ เอ่อ Visual Basic แล้วก็อะไรอะ ใช้ Database Microsoft Access หรือว่า เอส คิว แอล Server เนี่ย เราต้องให้แยกกันว่าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็อย่างข้อที่ หก อย่างที่อาจารย์พูด เอกสารที่เกี่ยวข้องก็ให้แนบภาพมาเลย ภาพที่เป็นงานของเขาอะที่เขาทำอย่างเช่น ภาพเวลาเขาจดรายงานจดออเดอร์ที่ลูกค้าเขาทำประจำอะจดมานะคะ หรือถ้าไม่ใช่เป็นถ้ามันไม่มีงานอะไรแบบนี้ เราก็ไปถ่ายว่า สมมุติเราทำที่มันแตกต่างเพื่อนไม่เหมือนกันเลย เราก็ไปหารีวิวว่าเว็บไซต์นี้เขาทำแบบนี้ เว็บไซต์นี้เขาทำแบบนี้ทำคล้ายๆกันอะสมมุติมี สิบ เว็บไซต์อะทำคล้ายๆกันจะก็ไปรีวิวว่าที่ผ่านมาเขาทำแบบนี้แต่เราจะเด่นกว่าเขายังไง เว็บไซต์นี้เขามีเว็บไซต์นี้เขาไม่มีเราจะเอามารวมกันแบบเนี้ยคือต้องต้องมีภาพประกอบให้อาจารย์มองเห็นงานของเราได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเราทำให้ชัดเจนมากที่สุด กรรมการเขาก็จะไม่ถามเราเยอะ เพราะว่าอ๋อมองภาพแล้วอาจารย์เขาเข้าใจ แต่ถ้าเราเขียนขอบเขตมาน้อยๆอาจารย์เขาก็จะถามอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เก็บยังไงอ่ะ ถ้าเราไม่อยากให้อาจารย์เขาถามเยอะเราก็ต้องใส่ detail รายละเอียดให้มันชัดเจนมากที่สุดนะคะ ส่วนข้อที่ เจ็ด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ก็คือให้มันสอดคล้องกับจุดประสงค์ของเราว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันเกิดประโยชน์อะไรนะคะ อันนี้นักศึกษาก็สามารถไปดูที่คู่มือนะคะ ในหน้าที่ สิบสี่ ก็จะบอกว่าแต่ละหัวข้อควรเขียนประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาเน้นในบทนี้อีกทีเนาะ อันนี้ก็เป็นให้เราเตรียมตัวในการสอบนะคะ ในอาทิตย์หน้า ขอบคุณค่ะ